ตอดแล้วพวกงามดังตาตาเอาเป็นสักไหนกันนา มักสาวไฟที่เจ
ไปที่ได้มองไกลๆสัญญาว่าพี่จะรีบไป รับรองว่าน้องจะติดใจ แค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 ยาว
ไปกันต่อช่วงนี้เอาใจพ่อบ้านแม่บ้าน ภาวนาเทศกาลผ่านมาแค่ปีรู้ได้ไงนะว่าหนูอยากกินนะโอ้ ในงานเรานอกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จนทุกเวทีร่วมกัน อาทิตย์ ก่อนลองช่วยหน่อยนะ ที่มีละของพัน เป็นเครื่องซักผ้า กับไดร์เป่าผมเอามาทำไมไม่รู้ พี่ผูกโบให้น้องขอสูงๆหน่อย
มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นท้องผ่านลูกหลาน โอกาสกะวางแน่เด้อการงานคือ
ครับแก้วข้างนอกครับแต่งตัวด้วยแล้วครับ เอาที่ครับ ราคาที่40 45พร้อมแล้ว1 2 3ปล่อยครับ แล้วครับรอครับเป็นบั้งไฟติดฐานใช่ไหมครับเพิ่นว่าคิดว่าเป็นบั้งไฟแสนพี่น้องต่อเวลาให้ครับนี่ ลำตัวก็อยากออกอ่อนๆนะครับแก้วคำรอครับ ขออยู่สู่หน้านะครับแก้วคำรอ โค้งตัวลากควันครับ แก้วคำเลาะ บักสุดท้ายเริ่มทำงานครับ แก้วคำเลาะครับ ราคาที่ 40 45
โอ้ ถืกแสงตะเว็นมาเนี่ย โอ้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ยังลากควันอยู่นะครับ แก้วคำเลาะ
ยังลากขึ้นเฉยอยู่ โอ้
มันเป็นบั้งไฟไง นั่งฐานครับ ก็เลยกับอาการที่ว่าความสูงก็บ่เท่าใดครับ แต่ว่าราคาเราบ่สูงครับ คันเราเบาได้นี่ก็มีลุ้นกันละครับ แก้วคำเลาะ
พู้นน่ะ โอ้ย
แก้วคำเลาะนี่เราถือแก้วเราไปนำคำไปนำเลาะไปพร้อมบ่เนาะครับ เป็นว่าแก้วคำเลาะครับนี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คือบั้งแรกครับ เพิ่นบอกว่า
โอ้โห
โชคดี นับหนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ดำมิด ไปอยู่ไสก็นำมาหาเนาะ ควันนี่เนาะ
อ้าว ควันไปหากรรมการแล้วว่ะ
เขาเอิ้นผู้ดีควรถ่าย ผู้ฮ้ายควรอบอีหลีติ แล้วก็ฝังเมฆเข้าไปคือเก่านะครับ ลำโตนี่ก็ออกนมๆ นะครับ นี่ บั้งไฟของหมอแคนรูปหล่อดอก เบิ่งใส่กันเด้อ หมอแคนก็ได้ หมอแคนเบิ่งบั้งไฟเจ้าของแน่ หมอลำสิส่องให้
ครับ อย่าไปดิ้นๆ นิดนึง พุ่นสิฟ้าลากก้อนนี่ เข้าก้อนนั่น
สอดแล้ว สอดแล้ว
ลึดลัดลึดลัดไปอยู่พุ่น เอา ไปสิฟ้าลึดลัดลึดลัดอยู่ เข้ามา เข้าบ่เข้า เข้าบ่เข้า เข้าบ่เดียวละ
ขออนุญาตทางเรดาร์เด้อ ทีมงานแลมโบ้มาฮอดไปเนาะ ทีมงานแลมโบ้น่ะล่างไป มา มา ฉายาบ่ธรรมดาเด้อ แลมโบ้ แลมโบ้นี่เราเคยเปิดสองเพียงเพียงมาแล้วนะครับ จับซัดเอาว่าซั่น ยังแพ้เขาอยู่ซั่น มื้อนี้มาสู้อยู่หมู่ 5 นะครับ แลมโบ้มาแท้มื้อนี้นะครับ รุ่น
เอาหมู่หาพาลุยพี่น้องหมู่หาพาลุยที่กำลังแต่งตัวรอบปล่อย หมู่หาพาลุย75 80เอาพี่น้องมาอาจารย์ราชบาบังไฟบ้างต่อไปก็มาเลย หมู่หาพาลุย แต่งตัวที่บนฐานจุด เจ้าฉบับไหนพร้อมก็มาก่อนเลย จุดไปเรื่อยๆพี่น้องไม่ต้องรอคำมากกว่านี้เพื่อมีฟ้ามีฝน ฝนมันขึ้นมาอีกแล้วทั้งพุ่นแต่ว่ากสิบ่ตกหรอกว่ามีแม่แรงอยู่มันนี่ เพราะว่าบ่ตกแต่ว่ามันฮ้อนอบเอาเด้อพี่น้องฮ้อนอยากฮ้อนอบเอาได้อมื้อนี้ กับบ่แน่แม่แรงเสียวอยู่บ่
ปกติตำบลโนนพระสร้างนี่มีอยู่7แม่แรงว่าซั่นเดี๋ยวนี้ได้เพิ่มแล้วเป็น9แม่แรงแล้วว่าซั่น ส่งสิแรงอยู่หัวหน้าได้ด้าเด้อ
อยากเอาไปน้ำจากแม่เด้ที่เอาไปเป็นกองก้นฟ้ายามฝนตกทั้งพุ่นจากเวลาไฟทั้งพุ่นไหม
ครับ เป็นตาเลี้ยงเด้อมาเอาไปเลี้ยงเลยเด้อทางชัยภูมิมันรับไปเลี้ยงเลยเนี่ย
เอาว่ามวนจะได้แม่เด้อจะเขียนให้หลาเด้อ เอาหมูหาพาลุยพี่น้องหมูหาพาลุย75 80อ่ะ หมู่ห้าพาลุยก็สิพร้อมแล้วพี่น้องขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับ อยากไปดิ้นดิ้น อยากไปดิ้นดิ้นได้ไหม เบียดความสูงเจ้าของแต่ก็คอก็ยอดก็ยืดสู่อยู่ ยอดก็คอก็ถือว่ายืดสู่อยู่พี่น้อง แต่ว่าลำตัวนั่นอยากไปดิ้นดิ้นมันเลยเบียดความสูงเจ้าเขาจะฝ่าดี ไม่ได้เลีย อยากไปหมุนนิดนึง แต่ก็ยืดไปได้อยู่ เขาสีฟ้า อาชีฟ้าจางๆไปแล้ว
จับมับฟังอย่างเดียวเลยไปมือ
แต่ว่าลงไว้ดิ เออนะ
แล้วตัวที่ว่าไปได้ไปนั่นหรือว่าไปดีนั่นละลากควันปฏิฟ้าลึกลึกไปอยู่พุ่น
หลายเอ้ยเดี๋ยวให้สจพบปะกับพี่น้องจักหน่อยกันเด้อ เตรียมความพร้อมแล้วละพร้อมแล้วขออนุญาตไปทางท่านเรดานะครับเรียนเชิญท่านสจเพชรไสนครชัยสจอำเภอผาขาวเขต2แล้วก็ ของขวัญใจของพี่น้องทั้งอำเภอผาขาวนะครับพบกับพี่น้อง ในที่มางาน บั้งไฟในครั้งนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เยี่ยม เพชรลดาบวก สจ.โต้ง 65 85 ขอให้โชคดี หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ คือไปยาวๆ เด้อท่าน
กลับบ้าน กลับบ้าน
อย่าไปยาวๆ เด้อ เพชรลดาบวก สจ.โต้ง สจ. คนไทบ้านนี่กันละนะ แต่ว่าบั้งนี้ไปบ่ถึงทางเท่าใดเด้อ แต่หัวที่วันแคบๆ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์เบา ผู้น้องมี